อันนี้นะคะหลังจากที่เราเซตจำนวนตัวแล้วนะคะวัตถุดิบอะไรเรียบร้อยเราก็วาง auto ใช่ไหมคะ1 นาทีไม่มีกลุ่มโอเค stop นะคะสมมติว่าเราได้เท่านี้ ได้เท่านี้ แล้วเราต้องการที่จะ copy marker นี้เพิ่มอีก1 mark นะคะเรา save ไว้ก่อน เรา save ตรงนี้เอาไว้ save เอาไว้นะคะ test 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 01โอเคเป็นอย่างนี้นะคะเสร็จแล้วเราต้องการเพิ่ม mark เนี่ยมาอีก1 mark แฟ้ม เชื่อม marker เห็นไหมคะเป็นอีกหนึ่งละ นะคะ เราก็ลองมาดูตรงนี้มี2อันเห็นไหมคะ เราอยากจะเซตเรื่องสีเรามา F10 กันเอา F10 ตรงนี้ไม่ได้ อยากได้สีตามไซส์ตาม bundle ตามสไตล์ ก็จะเป็นสไตล์เดียวกันอีกเอาใหม่ F10 ตาม bundle จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมคะก็จะได้2 mark ละนี่เราอยากได้อีก mark หนึ่งก็ไปที่แฟ้มนะคะเชื่อมโยง marker ก็ไปหยิบมา mark ไหนก็ได้ที่เราเอามา mark นี้ เพิ่มมาเป็น3ละแล้วเราก็ save as บันทึกเป็นอะไรคะ เป็น03จะได้รู้ว่า3ตัว นี่โอเคนะคะ